ไอ้สองคนจะเป็นตัวแทนของเราไปเซ็นสัญญาโฆษณายาปลูกผมหนึ่งแปดแปดหนึ่งที่เมืองจีน
เฮ้ยนั่งจนก็จะเป็นฝีแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
โอ้เลย
เสียรู้กันเยอะด้วย
เราลาไปหมดแล้ว
รีบหาทางออกกันก่อนดีกว่านะอย่าไปแตะซีซัวหรอก
เออนะ <laughs> เอาเลยเอาเลย
โอ้มีนะ
มันอะไรวะฝ่ามือยูไลเหรอ
มีอีกเว้ย
รวยแล้วด้วย
เย้เฮ้ยทำไมโดดสูงจังเลยวะเนี่ย
อุ้ย
งั้นข้าจะสอนวิชายูไลหัวเราะให้กับท่านนะ
เราจะพาคุณไปฮ่องกงรับรองมันหาคุณไม่พบ
องค์หญิงหยุนหลอต่อให้เจ้าไปฮ่องกงข้าก็ต้องหาเจ้าให้พบ
ปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์มันคือจื้อหยวนปีอะไรคะ บังคับให้เราสองคนกินโสมพันปีมันคงจะเป็นยาอายุวัฒนะ
อุ้ยนี่เหรอคะฮ่องกง
ปีดปีดอยู่นี่แหละปีดอยู่นี่แหละเอาเข้าไป
ที่ข้ารู้จักภาษาต่างชาติก็เพราะมีฝรั่งคนหนึ่งชื่อมาโคโปโล
นี่เมื่อคืนนี้ฝึกไปถึงขั้นไหนแล้วอ่ะ
ถึงขั้นที่แปดแล้วอ่ะ
ฉันก็ฝึกถึงขั้นที่เจ็ดเหมือนกันพี่ก้าว ผมไม่มีเงินจ่ายอย่าซ้อมผมเลยนะพี่นะจะกระตืบเขาอ่ะเออ ไม่มีใครสู้เราได้แล้วสิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งประมาทเทียนฉานยังอยู่นะคะ
ภูมิใจเสนอ เจาะตำนานยูไล
ตบแม่งจะเก็บชีวิตตายตอนแก่ดีกว่า ดูนี่ดีกว่ามึงจะจอก นี่กูนี่ดูนี่เห็นดูนี่ ตุ้ยเห็นไหม
ตั้งใจหาเรื่องชนแม่งเลยแล้วก็ถุยด้วย
พี่ชาย หยุดก่อน
นะ มีธุระอะไร
เช็ดมันด้วย
เช็ดก็ได้นี่ใช้ตีนเช็ดตีน มีอะไรไหม
เช็ดอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไม
ได้เลย อ้าวนะไอ้เวรใครสนใจอีกอะ
พี่ชาย มันรุนแรงไปหน่อยละมั้ง
คนอื่นอย่าสอน ถ้าแค่สั่งสอนมัน ไม่เอาชีวิตคนนั้นปราณีมากแล้ว
เราต่างก็ฝึกวิชาเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าคุณจะมีวิชาที่พิสดารแตกต่างจากที่ฝึกในปัจจุบัน
ถ้าเป็นใคร
ผมชื่อเอียนเจิน
ยินดี ยินดีลองด้วย พี่ชายรู้สึกจะไม่ไหวแล้วนะนะฮะ
ผมเองก็เหมือนกัน หน้าตาซีดเซียวเหงื่อแตกพลั่ก
เออแต่แกเอ้ยสังขารของแกนะมันทนได้ไม่นานนักหรอก
แล้วเจ้าจะทนได้นานแค่ไหน
ก็ลองดูแล้วกัน
ได้ สู้กันแบบนี้ไม่มีประโยชน์หรอก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์ล่วงเลยอาจารย์ ไหวไหมครับอาจารย์ครับ
โอ้เพลียเพลียเลยดีพลังของเราสองคนกำกึ่งกัน ข้ายังมีวิชาเท้ามรณะ ที่ฝึกมาร่วมร้อยปี อยากขอประลองกับท่านหน่อย
อาจารย์มันท้าทายสู้มาเลย
ใช่ไปสู้มันเลย มึงก็พูดไม่คิด ไม่เห็นเหรอว่าฉันยืนแทบจะไม่ไหวแล้ว
เออ
อยากสู้มึงไปสู้เองดิ
อาจารย์ทุเรศนะทุเรศแล้ว
ผู้ฝึกวิชาอย่างเรา
อืม
ถือเมตตาเป็นหลัก
เมตตามันไว้เมตตา
อืม
ไม่ควรจะแข่งแย่งชิงดีกันจะทำอะไรก็ตามใจเถอะ
เออ เพราะเรา
กูไม่ยุ่งด้วยแล้ว
เพราะเราสู้ไม่ไหว ให้มันรู้
<laughs> ดี เมื่อไม่กล้าสู้กับข้า ก็ต้องยกให้ข้าเป็นใหญ่สิฮะ <laughs>
ตายไปเลยอาจารย์
และต่อไปนี้ข้าคือเจ้านายของพวกเจ้า
เออ ก็ได้อยากเป็นใหญ่นักจะยกให้เป็น
หมดกันเลยอาจารย์ พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่
<laughs>
พี่ใหญ่
ไฟ
มาเชียร์
โอ้โห
ครับไฟ
พี่ดีกว่าครับพี่
พวกนิ้วไฟกระจอกเนี่ย
อุ้ย
เอ
พี่ป้องเลยพี่ป้องเลยเหรอ
อ เออ
สวัสดี
เออกองไว้นั่นน่ะ
เดี๋ยวค่าสปอนเซอร์ไปไหนวะเมื่อคืนก็ไม่กลับบ้านปล่อยให้เสียมารอจนดึกอ่ะ
เฮ้ยตื่นเช้าทุกวันไม่เห็นจะรวยเลยก็เลยไปเสี่ยงโชคที่มาเก๊า
ฮะ นี่ไปบางเก๊ามาเหรอ
ฉันไปสร้างชื่อที่นู่นนะเว้ยแค่เมื่อคืนนี้คืนเดียวอะฉันเล่นชนะยี่สิบเอ็ดตาแน่
เฮ้ยยังก็รวยแล้วสิไปฉลองกัน
เฮ้ยเดี๋ยวแต่เล่นถึงเช้าโดนกินหมดตูดตอนแปดโมงนี่เองอะ
โอ้โห
นี่คุณผู้ชมครับนี่คือจุดจบของเซียนพนันนะครับ
ไม่ต้องหาแนวร่วมเลยนะ
เออเออเนี่ยเออ
อันนี้แล้วค่าสปอนเซอร์ที่ไว้จ่ายคนงานก็เกลี้ยงแล้วสิไม่เหลือเลยใช่ไหม
ขอพวกเขาติดไว้ก่อนได้มา
แกพูดเองก็แล้วกันไป
ได้คอยดูฝีมือฉันนะเว้ยวัฒนศิลป์ของฉันเป็นเลิศอยู่แล้วสยบผู้คนได้
จริงอ่ะ
เออดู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 สวัสดีครับเจ้านี่คืออยากจะบอกว่าหมดตัวแล้วหมดตัวเรียบเลย
โง่ไอ้ห่วย
ห่วย
โอ้โหได้มาคำเดียวห่วย
stand-in พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ลวดเลงอ่ะ
พร้อมครับ
กล้องพร้อมไหม
โอเคครับ
โอเคนะทุกคนเตรียมตัว กล้อง action
นี่ทำไมพวกเขาเหาะเองอะ ฮะ
จะไม่ดีตรงไหนอ่ะฮะ
ดีเหรอ ดีก็ได้ <laughs> ประหยัดสลิง ไม่เปลืองงบ
ฝ่ามือยูไลกำเนิดขึ้นใหม่
อาจารย์ อาจารย์
ยุทธจักรหวันไหว
อาจารย์
ใครเป็นผู้นำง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 ำ
อาจารย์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  เยี่ยม
โอ้
ดีมากดอลลี่ใช้ได้โอเค
เก็บลวดด้วยเดี๋ยวเขาจับได้เออรู้แล้วว่าเรามีของจริงลวดเก็บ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 แล้วครับอันนี้เก็บลวดทีเร็วเข้าช่วยถือด้วยเร็วเร็วเก็บลวดหน่อย
ได้ได้ได้เก็บลวดไหนละลวด
ไหน ลวด
ไม่มีลวดเลย
ไหนวะมีอะไร
ไม่มีนี่
มีสิ มีนี่ไงลวดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่ลวดลวดเห็นไหมบางมากบาง
ร้านไหนวะ
เห็นไหมนี่ไงลวดอยู่นี่เห็นไหม
มองไม่เห็นเลย
อ่าทีนี้ก็ตัดเลยตัดตัดฉับเลยตัดฉับตัดฉับเลย เอาฉับแล้วทีนี้ก็เอาเอามามาม้วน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 แล้วก็เอาไปเก็บเลยนะ
ไม่เห็น
มีเอาไปเก็บอย่าสงสัยเลยไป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 
นี่กูแก่จนมองไม่เห็นลวด
นี่กลับได้แล้วใช่ไหม
ใช่ผมยังงงเรื่องลวดชั่วชีวิตเนี่ย
แฮมเบอร์เกอร์จอมยุทธเพลงที่หนึ่งเริ่มได้
อาจารย์
ว้ายเย้ย ไม่ร่วมด้วยหรอกเอ้ย เฮ้ยจ้า ฝึกวิชาแล้วพลังเราจะลดลง เพราะงั้นทุกครั้งที่ฝึกเสร็จแล้ว ควรจะเสริมด้วยแฮมเบอร์เกอร์จอมยุทธชุดใหญ่ ชุดนี้ชุดเดียวครับคุณหนู จำไว้นะครับ ทานแฮมเบอร์เกอร์จอมยุทธการเรียนรุดหน้าได้ที่หนึ่งแน่นอนชัวร์ป้าด
แฮมเบอร์เกอร์จอมยุทธอ๋อมันมาจากไหนวะ อืม นี่ อ๋อมันหายไปไหนอ่ะอืม
พี่ใหญ่ผมสอบเสร็จแล้วครับ
อ๋อเหรอจ้าเก่งจังเลยจ้ะ
แฮมเบอร์เกอร์จอมยุทธทำจากเนื้อชั้นดีรับรองมีอนามัยอร่อยได้ทุกครัวเรือน
อืมท่องสโลแกนของร้านได้ทุกคำเอาไปกินฟรีเลยไปอ่ะคนต่อไป
แฮมเบอร์เกอร์จอม
จอมอะไร
จอม
จอมปลวก
ผมจำไม่ได้
งั้นให้โอกาสอีกครั้งอ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์
อ๋อที่แท้เป็นรหัสของพรรค เวลาซื้อต้องท่องให้ฟัง
อร่อยได้ทุกครัวเรือน
ดีมาก อ่ะเอาไปเลย
ขอบคุณมากครับ
อ่ะต่อไปตาหนูละว่าไง
แฮมเบอร์เกอร์จอม
เออ
อ่ะอ่ะเฮ้ยเขาแจกแต่เด็กนะ
แฮมเบอร์เกอร์จอมยุทธ ทำจากเนื้อชั้นดี
อ้าวมันไม่ฟังใครเลย
รับรองมีอนามัย อร่อยได้ทุกครัวเรือน
มีแต่ท่าปาฏิหาริย์อรหันต์เท่านั้นที่จะปราบท้าวมรณะได้นะ ถ้าฝึกยังไม่สำเร็จเราสู้เทียนฉานไม่ได้หรอก
ไม่จริงมั้งนั่นมันสมัยของคุณสมัยนี้ยุคไฮเทคแล้วเรามีอาวุธตั้งเยอะตั้งแยะไปอย่างเช่นปืนระเบิดจรวดแก๊สพิเศษรายงานมาได้ทั้งนั้นเลยจริงมั้ง
พวกของฝรั่งเนี่ยนะเหรอ
ใช่
เขามีเสื้อเกราะไหมฟ้าก็ต้านทุกอย่างได้แล้ว
เสื้อเกราะไหมฟ้าแล้วมีขายที่ไหนมั่งอะ
จริงๆนะเขาไม่ได้ล้อเล่น
เฮ้ยพ่อฉันโทรมาป่ะ
เปล่านี่
ถ้าโทรมาจะบอกว่าฉันอยู่นะเดี๋ยวมาทวงเงินอีกอะ
เรื่องของแกดิ
เป็นลูกก็ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่สิ
อ้าพ่อผมเนี่ยนะสุรานารีพาชีกีฬาบัตรเอาครบสูตรเลยอ่ะผมเหมือนเขาแค่สามส่วนเอง
งั้นก็เป็นคนไม่ดีนะสิ
ก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกนะเขาเป็นนักเขียนเขียนพวกนิยายสองแง่สองง่ามอ่ะอ่านแล้วว่าหวามอารมณ์อ่ะนี่ไง นี่มีสโลแกนบอกไว้ว่าฉายากวีซีอิ๊วเคยได้ยินบ้างไหมนี่แหละเขาละ
ดีนี่แล้วทำไมรูปนี้เขาล้วงกระเป๋าท่านล่ะ
เออคือล้วงคราวนั้นเจอฉกไปสามพัน
มึงมีแค่อันเดียวกูมีเป็นแผง อืมจอมยุทธกินแฮมเบอร์เกอร์มันไม่ใช่จอมยุทธ
อืม
อ้าว
อืม ฮะ
แฮมเบอร์เกอร์อยากกินมึงกินกล้วยแทน
โอ้โห นี่นี่มีเรื่องอะไรกันเนอะฮะเฮ้ย
อืม
เฮ้ยคุ้นมากเลยเฮ้ยจะ
เทียนฉานมันเก่งมากท่านต้องระวังนะ
หมอเนี่ยเทียฉานอ่ะ
ลุงกล้วยออกก่อน
ฝากไว้เดี๋ยว
โอ้โห
ไอ้หนุ่มเห็นวิชาฝ่ามืออยู่ไหลด้วยหรือ
เฮ้ย โอ้ โอ้ไปให้พ้นนะไม่งั้นฉันจะ
จะทำไม
นี่คงไม่บอกนะว่าจะแจ้งความ
กำลังคิดจะพูดอยู่พอดีเลย
ฮะ
เออได้โอกาส
นี่อย่านะ
ฮะ
อย่างนี้ต้องตัดให้ขาดเลยชับชับชับหัว
นี่นะชับ
ไว้มันแคนนอนกลับหัว ขออีกทีวะไอ้นี่นะ
ชับ
ไอ้แด้งกลับอีกแล้วโอ้โห อีกทีวะ
รำคาญมึงเหลือเกิน
จะเอา ว้ายโอ้ยโดนเต็มๆมา
สมีอ้าย
ฮะโห องค์หญิงหยุนหลอ ข้ารักเจ้ามาเจ็ดร้อยปี ยังไม่เห็นใจข้าอีกหรือ
เทียนฉานเขาไม่ใจอ่อนหรอก
เลิกฟุ้งซ่านทีเถอะนะ
ฮะแสดงว่าจะรักไอ้หมอนี่ใช่ไหม ข้าจะฆ่ามันซะ
จะไม่กลัวฝ่ามือยูไลเหรอ
โอ้ใช่ไม่กลัวเหรอ
เออแล้วฝึกถึงขั้นที่เก้าเลยหรือยัง
โอ้ยัง
อ๋อดี
โอ้ย
บอกเขาทำไมเล่า
ก็มันจริงดิยังฝึกไม่สำเร็จแล้วจะให้โกหกได้ยังไงเล่าฉันเป็นคนดีนะโกหกไม่เป็น
กูชอบได้คนซื่อ
เย้ย
ไม่สำเร็จใช่ไหม
อย่ายื้อดิ อย่าเหยียบเฮ้ยอย่าย่ำเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยเหยียบย่ำเลยนะโอ้โหไอ้นี่
อะไรวะ
ตึกถล่มเหรอเนี่ย
บ้านทลายเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าอย่ามาซื้อที่นี่คุณก็ไม่เชื่อ
เอางี้เพื่อความปลอดภัยย้ายไปกินในครัวเถอะมา
อย่าจับพอแล้ว
ขอปึ๊ก
นี่พอแล้ว
เฮ้ย ทำไมล่ะ
ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไม่เคยมีความสุขเลยไม่หลังคารั่วก็เพดานพังหลับตาซื้อหรือไง
ไม่ได้ซื้อ
เอามาจากไหนอะฮะ
ไปออกรายการบ้านเจ้าปัญญาแล้วเขาแจกมาทำแจ็คพอตแตกก็ใครจะไปรู้ว่าบ้านมันจะเป็นอย่างนี้ เอ้าบ้านเจ้าปัญญาแถมตีนด้วยหัวตีนเต็มหน้าเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
กูเมากูเมา
เป็นอะไรหรือเปล่า
หมุนติ้วเลยโลก
ไม่เป็นไร
อย่าให้มันเกินไปนักนะ
อ๋อนี่ไม่ต้องกลัวผู้หญิงไม่เกี่ยวให้ผู้ชายจัดการเองเถอะ
เออหลีกไปก่อนไปหลีกไปสิผู้หญิงไม่เกี่ยว
เอายัง
มา
ว้าวว้าว
ว้าวว้าว ว้าวว้าว
อ๋ออ๋อโอ้โหแสบแก้วหู
เป็นไงล่ะ เจ็บหูเลย
เออแม่
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยว้า
โอ้
นั่นเต็มปากมันเลย
หัวเราะไม่ทัน
ยุบดันทุยโอ้โหมีแต่ถั่วเฮ้ยเนี่ยเอาเอา
โอ้โห ลงคอไปด้วย
เอา
ลงไปในเพาะก็พอแล้ว
โอ้
โอ้โห
เอา
เฮ้ยต้องเจอนี่ให้เจ้า
ฮะ เฮ้ยนี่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 ท่านี้เอามันไม่อยู่หรอกไปก่อนแล้วนะ
ไปเลยเจอนี่ไฟโลกัน
มีก้อนแค่นั้นเด้อข้ามีเยอะกว่านั้นลองชิมดู นี่
เฮ้ย
นี่ตีโลกัน
โอ้ย โอ้ย
เออ
โอ้โหไฟมอดยังพอมีอยู่ริบหรี่เชื่อจูจู
เฮ้ยนี่นี่นี่ฉันช่วยเป่าให้เอาไม้ปูดปูดป
เบาๆนะอย่าให้ดับนะเว้ยเป่าให้ลุกนะอย่าให้ดับอย่าให้ดับู
ด
แม่งเป่าดับเลยดับหมดแล้ว
งั้นมึงก็ช่วยตัวเองเถอะ
พูดแค่นี้เหรอ
กูไปละ
ไม่ตั้งใจ
แต่กูตั้งใจ ตู้อืมนี่
บังอาจต่อยภรรยากูมึงอย่าอยู่เลยมึง
อืมนี่
ไอ้ อ้าไปแอนหลังให้เขาทุบซะงั้นนะกู
ปลักอ้าว
พักผ่อนก่อนนะ
โอ้ย
ได้
คนชั่วช้าจะจี้จุดหัวเราะพวกเขาภายในหนึ่งชั่วยามต้องตายแน่เลย
โอ้
คนเป็นปรปักษ์กับข้า
ยโอ้ โอ้
แม้ไม่ตายก็ต้องรับโทษอย่างสาสม
อ๋ออ๋อ อ๋อโอ้ยโอ้ยแย่แล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
ข้าเป็นคนที่ชอบการลงโทษอย่างเป็นธรรม
คนเลว
อืม องค์หญิง
นี่ปล่อยข้านะ
ข้ารักองค์หญิงจริงๆนะไม่ว่ากี่ร้อยปีข้าก็รักองค์หญิงองค์เดียว
แต่ข้าเกลียดเจ้า
เอาถือไว้ป้าโชบอรายงานพวกมันเทวะ ฮะ อาเชย ไปโลกัน ฮะ เคยเห็นแต่นายหนังมีของจริงด้วยแล้ววะเนี่ยหลงเจี้ยนเฟย ไอ้ เหี้ย อ่ะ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 อะไรอ่ะฮะ
จอมยุทธหลง
ฮะอ่ะ
อาฉืออยู่นี่ค่ะ
ฉันไม่ได้แส่หลงฉันแส่กูต่างหากนะโอ้โหหนักเว้ยเอาไม้กวาดดีกว่า เจ้าไม่ต้องเอาแส้ของอาจารย์เจ้ากูหันหยุนมาหลอกข้า ข้ารู้ ว่าเจ้าคือหลงเจี้ยนเฟยเฮ้ยเฮ้ยบอกเราไม่ใช่แส่หลงอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงสองคนหัวเราะอะไรกันนะหยุดได้แล้วนะรีบหาอาวุธเราไปเล่นงานพวกกุ้ยข้างล่างอ่า
ได้ได้
ขนาดจอมยุทธหลงยังต้องใช้อาวุธ ศัตรูเป็นใครถึงได้ร้ายกาจถึงขนาดนี้ พวกมันมากันเป็นฝูงนะว่าคนเดียวไม่ใช้อาวุธก็ตายอ่ะดิ
เขาว่าเขาเป็นจอมยุทธสมัยโบราณน่ะ
นี่หรือว่าไงนะ
อย่าเพิ่งถามเลยมันหนีมาจากโรงพยาบาลบ้าแล้วเห็นลุงเนี่ยเป็นจอมยุทธหลงเจี้ยนเฟยไงเล่า
โอ้โหบ้าถึงขั้นนั้นเชียวเหรอวะ
นี่ยังดีนะถ้าลุงไม่ยอมรับมันจะบ้ากว่านี้อีกรับไปเถอะเนาะ
อ่าได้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  เอาละนับว่าตาถึง ขนาดข้าปกปิดชื่อเสียงถอนตัวจากยุทธภพแล้วเจ้ายังจำข้าได้ฮะเมื่อกี้ข้ามีเรื่องกับพวกขับแท็กซี่แต่ไม่อยากจะเปิดเผยฐานะตัวเองเลยอยากให้เจ้าไปช่วยขับไล่มันหน่อยได้ไหมฮะ
เขาท่าได้เลย
ถ้าลงเอ่ยปากทั้งทีมีหรือข้าจะไม่ช่วย เพราะข้าไม่ชอบเห็นใครถูกรังแกไม่ต้องห่วง ต่อให้มันเก่งขนาดไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น ไหนใคร ผู้ใดบังอาจล่วงเกินจอมยุทธหลง
น้อยแน่แกนึกว่าเอาใครมาช่วย เดี๋ยวฟันเฉาะหน้าแม่มเลย นี่นะฟันอ่ะไม่เข้านี่แน่โอ้โหเฉย นี่แน่ไม่รู้สึกนี่แน่กูดื้อด้านนี่แน่
นี่ นี่นี่
ปลิว
ล่วงเลยทีเดียวล่วงเลย
กูโดนอะไรกูโดนอะไรเมื่อกี้
เหมือนจะโดนมือมันนะ
ถ้างั้นลุมแม่มเลย
อ้าว ลง
เฮ้ย
โอ้โห
มาเอามาลุม
มันมีเอฟเฟกต์ ดี ซี จี เราไม่มี พี่เหยินเอาไงพี่
กูไม่รู้จักพวกมึง
อ้าวพี่ทำไมพูดอย่างนั้นพี่เหยิน
กูเอาตัวรอดละ มันอยู่ในรถปลอดภัย
พี่เหยินกลับมาก่อน
ปลอดภัยละ มึงอย่าเข้ามานะมึงอย่าเข้ามามึงอย่าตามมานะแน่พูดไม่รู้ฟังเดินตามมาเฉยเลยได้ อยากตามกูดีนักใช่ไหมชนแม่มเลยดับไฟชนเดี๋ยวตำรวจจับเปิดไฟชนแม่มดีกว่าไอ้
ฮะ
มึงหลบทำไมล่ะกูเปลืองน้ำมันนะเนี่ย เหยียบเยอะด้วยมึงตาย
เฮ้ย
อีกแล้ว
นี่นี่
โอ้โหแม่งเตะรถหมุนหมุนติ้วติ้วติ้ว
โอ้ โห